อยากพูดเก่งต้องทำสิ่งนี้ อยากพูดเก่งต้องทำสิ่งนี้ การที่คุณจะพูดเก่งหรือไม่เก่งมันวัดกันตอนก่อนที่คุณจะพูด หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าการที่ตัวเองชอบพูดชอบคุยกับผู้คนเป็นการพูดเก่ง นั่นเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิด การที่คุณเป็นคนพูดเก่ง ไม่ใช่การที่คุณเป็นคนคุยเก่งหรือคุยได้ทุกเรื่อง แต่เป็นการที่คุณสื่อสารออกไปแล้วได้ใจคนทำให้คนอินตามคุณ แล้วรู้สึกตามสิ่งที่คุณพูดออกไป โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่คุยเก่งก็ได้ แต่เป็นคนที่สื่อสารได้ตรงประเด็นและทำให้คนเข้าใจง่าย นั่นแหละคือการที่คุณเป็นคนพูดเก่ง ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนที่พูดเก่งครูมีกฎ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า จากหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กมาฝากพวกเราทุกคน หนึ่ง ข้อมูลจากการพูดมีผลต่อความประทับใจหรือการพูดเก่งของคุณแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงแทบไม่มีผลต่อการที่คุณเป็นคนพูดเก่งเลย สอง ข้อมูลจากน้ำเสียงที่คุณสื่อสารออกไปมีผลต่อความประทับใจและการที่คนจะมองว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาม ข้อมูลจากการมองเห็นภาพลักษณ์ของคุณส่งผลต่อการประทับใจและมองว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พูดเก่งและทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง คุณต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอกการแต่งตัวของคุณ เพราะมันเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างความประทับใจกับคนและมองว่าคุณเป็นคนที่พูดเก่งอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือน้ำเสียงที่คุณสื่อสารออกไป มีความไพเราะ มีความน่าฟัง ฟังแล้วดูเป็นมิตร มันจะทำให้คนประทับใจและเข้าใจว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง ดังนั้นข้อมูลที่คุณมีอยู่เป็นเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการรับรู้ว่าคุณเก่ง คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่พูดเก่งแล้วสื่อสารได้ประทับใจทำให้คนอยากฟังสิ่งที่คุณพูด และมองว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง คุณจึงให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็น้ำเสียงที่คุณสื่อสารออกไป เพราะมันเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้คนเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนพูดเก่ง และคุณเป็นคนที่มีความรู้ ดังนั้นการเป็นคนพูดเก่งกับการเป็นคนคุยเก่งมันต่างกันคนที่คุยเก่งคือคุยได้แต่ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง แต่คนพูดเก่งไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่พูดแล้วสื่อสารคนเข้าใจได้ ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่พูดเก่ง ให้เอากฎ เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า ไปปรับใช้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนพูดเก่ง คุณเป็นคนเก่ง และสร้างความประทับใจให้เขาอยากติดตามคุณ ให้เขาอยากฟังคุณแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะทำให้คนเชื่อถือมั่นใจและไว้ใจในตัวคุณ และอยากจะฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณออกมาให้